โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกัน
เฮ้ยแมลงวันตอมข้าวเหรอ
ดูฮะดูฮะฟาร์มข้าวครับดูครับดูครับเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืมยิงมันยิงมัน สุดยอดเลยโอ้โห
เป็นไง ไม่ทำไมทำไมแปลงนี้มันมีแค่นี้เนี่ยทำไมแปลงนี้มันมีเต็มไปแปลงนี้มันมีนิดเดียววะเนี่ย
โอ้โห <chuckles> เอ่ออันนี้แครอทเราน้อยไงใช่ป่ะ <chuckles>
<laughs> เรายังไม่ได้ทำฟาร์มแครอทเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่เฟรมสังเกตไหมว่าเลนถนนมันใหญ่ขึ้น
ใช่ ฮะ เออว่ะทำไมวะ
เออผมทุบเองอะ
โอเคทุบทำไมอ่ะ
เอ้ยก็แบบว่ามันแคบไปครับโควต้าผมมันทำงานแบบ
แย่ว่ะ อ๋อ
ไม่ไม่สะดวกอะครับอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ทุกคนมันกับแครอทมันใส่อันนี้ไม่ได้ทุกคนใช่ป่ะ
ฮะ
มันกับแครอทมันใส่เนี่ยไอ้คูโบต้าเราไม่ได้
อะไรนะ เออ ใช่มันกับแครอทไม่สามารถใส่เครื่องนี้ได้เว้ยทุกคนเนี่ย
ใช่ใช่ทุกคน โคตรแย่เลย โอ้โหผมเซ็งเลยทุกคนนะเราก็ต้องมานั่งปลูกเอง
คือแบบ what the fuck มันไม่สามารถใส่ได้ทุกคน
เนี่ยกูบอกแล้วให้ทำแบบใหญ่ๆไปเลยฟาร์มข้าวแล้วมันกับแครอทเล็ก
หมีกูบอกแล้วไอ้แต่เป็นใหญ่ไม่ได้แฟนแก้ว
ๆทำไมวะ
มีน้องบอกให้กูค้าไปดิไอ้รถปัญญาอ่อนคันโง่ๆคันหนึ่งแต่กูไม่รู้ว่ามึงจะให้กูค้าไปทำไมวะ
เอาละ คันไหนวะคันไหนวะไอ้สามล้อนะ
เออสามล้อโง่ๆมึงจะให้กูค้าไปทำไมวะ
ครับมาตะแปะอะไร
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมพี่เวฟคิดว่าเราควรที่จะต้อง
กระดาษสีเทา
ทำโรงจอดรถให้กับแทรกเตอร์ของเราแล้วก็ทำที่แบบว่าการเกษตร
เอ
เออ
เออใช่ทุกคน
ซึ่งวันนี้ผมจะพาพี่ไปทำอะไรรู้ป่ะ
โอ้แกะสีเทา นะ
เครื่องบิน
จริงจังปะเนี่ย
เออเครื่องบินเลย
โอ้โหเราจะทำเครื่องบินเลยเหรอเราจะไปไหน
อ่าเครื่องบินเนี่ยผมอยากจะเอาเครื่องบินไว้ไปหาพวกไม้พี่
อ๋อเราจะบินไปเอาไม้กันนะครับทุกคน
yes มันมีมันมีเฮลิคอปเตอร์หรือหรือเปล่าวะหรือมันมีเครื่องบินแบบเดียว
เอ้ยเฮลิคอปเตอร์นี่ไงมีมีมีไอแต่เป็นจะเป็นแบบโง่ๆหน่อย
ทำไมอ่ะมันมันมันกากเหรอเนี่ยวะ
เออมันเป็นแบบอะไรที่นั่งแล้วก็มีอะไรข้างบน
ไม่มีเนี่ยผมเลือกหาแล้ว
เฮ้ยจริงจังปะเนี่ย
เออไม่มี
เฮ้ย
เวอร์ชันนี้เขายังไม่อัปเดตมาหรือเขาเอาออกไปวะ
เฮ้ยจริงจังปะเนี่ยไม่มีทุกคน
เออมันไม่มีโอเคก็ไม่เป็นไรเอาเครื่องบินธรรมดาก็ได้
โอ้ เออเครื่องบินธรรมดาก็ได้
เอ๊ะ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 ซึ่งเครื่องบินตัวนี้เราคราฟกี่ลำอะคราฟกี่ลำอะ
เอาสองลำเลยครับมันนั่งได้มันนั่งได้คนเดียว
เอ๊ะสองลำอะสองลำอะ เฮ้ย
<chuckles> แหมจะให้กูยืนมองหรือไง <chuckles> ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เอ้ ยอยากได้อะครับอยากได้ครับโอเคมาสิ่งแรกที่เราต้อง
เออ
craft เนี่ยผมนั่นคือเครื่องยนต์ของเจ้าเครื่องบิน
ใช่
ซึ่งก็ craft ยากว่ากู craft ไปแบบเยอะๆเลยก็ได้มั้ง
แต่เครื่องบินมันใช้เยอะมากเลยนะดูดิใช้แบบเหล็กร้อยแปดสิบอันอะ
อะไรครับอะไรครับบ้านเรามีฟาร์มเหล็กครับผมไม่กลัวหรอกครับ
เออว่ะเยอะด้วย
ใช้ใช้เยอะก็ใช้เยอะมาเลยครับบ้านผมมีฟาร์มเหล็กครับรวยรวย
เออ สุดยอดปะล่ะดูดิดูบ้านเราโอ้โหดูดิ
บอกเลยครับว่ารวยรวยครับรวยมากูครับ
แบบโกเลมตายนี่เป็นพันตัว
เออมันต้องใช้เหล็กด้วยว่ะทุกคนนี่เหล็ก
เดี๋ยวมาดิ
โอเคมาครับอ่า กูครับแม็ก
จึบจึบ
ยี่สิบอันไปไอ้ท่อไอ้ที่ที่สูบแบบมันต้องใช้เยอะมากอ่ะ
ครับอะไร ที่สูบอะไรวะอ๋อไอ้ไอ้ลูกสูบอะนะ
เออใช่ลูกสูบมันต้องใช้เยอะอ่ะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันใช้อะไรแล้วประเด็นคือ
เย่ ฮะ อะไร
เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าเยี่ยมเลยบ้านเราไม่มีไม้โอ๊กเราไม่สามารถทำต่อได้
เฮ้ยเออบ้านเรามันไม่เคยมีไบโอ๊กอยู่แล้วนี่
ว่าผมจำได้ว่าเราเออไม่มีว่ะพี่เอาชิบหายแล้ว
มันไม่มีจริงๆเนี่ยเราเราไปฝั่งนู้นไหม
อ่า แล้วเราสิหาไม้โอ๊กจังได้
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ไม่ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราขี่เรือไปเอาไง
เออใช่ไงเรามีเรือเราก็ต้องไปฝั่งนู้น
เออขี่เรือไปหาไม้โอ๊กก็ได้โอ้โห
เออดูดิเห็นไหม
easy เราจะสร้างนี่ไหมรันเวย์เครื่องบิน
โอ้ต้องสร้างอยู่แล้วเพราะว่ามันจะขึ้นยากไงน้องเขาบอกอยู่
อ๋อมีหลายๆคนบอก
ไหนๆๆใครขโมยเรือไว้นู่นเนี่ย <chuckles>
พี่เวฟฮะพี่เวฟฮะทำรันเวย์เครื่องบินนะฮะ
เลย
เอ๊ะไปเลยยูฮู
เราไปเครื่องบินมาต้องมาแล้วเนี่ย
กูบอกเลยว่าตั้งแต่มีเรือเนี่ยเราก็รู้สึกว่าขี่สะดวกสบายยิ่งขึ้นเดินทางได้รวดเร็ว
เราต้องทำเครื่องเพชรดีไหมไอเรือเนี่ย
อะไรนะ
ทำเครื่องเพชร
เครื่องเครื่องเพชรเลยเหรอ
เฮ้ยมันต้องแรงนะเว้ย
ไม่แล้วเราจะไปเอาเพชรมาจากไหนอะ
ใต้ดิน
เดี๋ยวพี่กูกูสงสัยมากเลยวะ
อะไร
มันเอาเสียงอะไรวะเสียงบล็อกเหรอ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ไม่ผมอยากจะ คุย อ๋อสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตรไอเสียงเครื่องเสียงเครื่อง
อ๋อเออมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตร
มันดังเกินมันดังเกิน
โอ้เครื่องมันแรง
บอกแล้วให้ใช้ดีเซลโอ้โถเอ้ย
เฮ้ยไปไปฝั่งขวาไปซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายเออตรงไปทางซ้ายดีกว่าซ้ายมันเป็นต้นโอ๊ก
ซ้ายเหรอซ้ายเหรอโอเคโอเคซ้ายก็ซ้าย ไหนครับไหนครับทางไหนครับทางไหนครับ
ซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
ซ้ายอีกซ้ายอีกเอาซ้ายอีกครับ
โอ้เกินเกินขวานิดนึง
แล้วขวาครับขวาขวาขวา
ซ้ายซ้ายซ้ายนิดนึง
ซ้ายซ้าย
เออทางนี้แหละตรงไปเลย
ใช่วะ
เออพี่จำได้
ถูกเคยมาปะเนี่ยเคยมาปะเนี่ย
เคยดิโอ้โหก็มาตายอยู่เนี่ย
เออ
<chuckles>
<laughs> มีฉลามด้วยโอ้มีสัตว์เยอะแยะเลยไปหมดเลย
เออดีดีดีเห็นไหมต้นหญ้าต้นหญ้า
โอ้พระเจ้าเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอเจอ
นู่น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 
เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
เออ
เอาต้นเดียวพอแล้วมั้งเอาต้นเดียวพอมั้ง
<chuckles> เอาต้นเดียวจริงดิ
เอาเอาเนี่ยไปไปโอ้พระเจ้ามันคือต้นพระเจ้า
ไงดูดูดู เย้มีต้นสุดท้ายทุกคน
เดี๋ยว
ไงเดี๋ยวไอ้นกนี่
อย่าบอกว่ามึงมีต้นเดียวเนี่ยนาเขตนะ เดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย
เห็นปะเฮ้ยมาดูนี่ดิ
เออ อะไร
น่า
อะไร
น่ะ
อะไร
น่ะ มันมีเลือดอยู่ข้างบนอ่ะเอาปะเอาปะ
เฮ้ย what อะไรอะ
นั่นแหละโอ้โหเลือดเลยดูดิ
มันคือเรือเหรอพี่เฟรม
มันเขียนว่าคาเคนเด้อเออ เออ
ใช่เหรอคาเคนเหรอ
ไม่รู้ยิงไปแล้ว
อ๋อเออว่ามันอาจจะเป็นเรื่องคาเคนว่ะทุกคนเฮ้ยมันคือตัวอะไรอะ
เออเอาเอาเรือไปยิงมันปะ เอาเรือไปยิงมันนะ <chuckles>
ไหนมันอยู่ไหนอะ
ไงแต่ข้างหน้าน่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะ
เรือเลย
เฮ้ยลอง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 ขี่
เฮ้ยดูดิ
อะไรดูดูอะไร
ดูข้างล่างนี้ดิเห็นไหมเนี่ยเรือเบ้อเร่อเลย
ก็ผมถึงถามไงว่าเรือยักษ์หรือเปล่าพี่
เอาเรือยักษ์เออนู่นน่ะคาเคนอยู่นู่น
เออไอเราลองลองไปดูว่าเราไปดูว่าเราเราไปดูว่าเราไปดูว่า
แล้วเราขี่เรือไปหาคาเคนไหม เอ อ
เออเออ
โอเค แล้วทุกคนไม่ต้องงงนะว่าทำไมพี่มีฮีโร่ของหมู่บ้านนะครับเพราะว่าพี่ได้ไปฆ่าโจรแล้วก็ได้เคลียร์นิดนึง <chuckles>
เออใช่เพราะว่าตอนก่อนที่เราจะอัดคลิปอยู่ๆมันมีโจรมาเกิดไว้ทุกคน
เคลียร์ไป ใช่
เราก็เลยได้มาเป็นแบบฮีโร่ของหมู่บ้านได้สถานะมาเลยแค่สี่นาที
อำนาจแห่งปืนยิงแป๊บเดียวตายกันหมด <chuckles>
เร็ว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 ขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
แล้ว เออไปเลยเย้
เร็วพาคุณไปดูคาเคนแล้ว โอ้พระเจ้าไหนอะ
อยากลงเรือยักษ์ เดินตรงไปตรงไปนั่นไง
เฮ้ยโอ้โห อย่าบอกนะว่ามันเป็นปลาหมึกยักษ์ยักษ์งูงู
ไอ้เนี่ยดำปิ๊ดเลย เอ้ยใช่หรือเปล่าดูดิ
ใช่ป่าวะอู้ตัวเบลอเลย
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยตกใจ อะไรวะอะไรวะ
ยิงลองยิงดูลองยิงดู
แล้วแล้ว กระสุนไปไม่ถึงอ่ะต้องเข้าไปใกล้
มันไม่เข้าหรอไปไม่ถึงอะดี
ๆลงไปฟันนี่ลงไปฟันนี่ ไปแล้ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้
พี่เฟมพี่เฟมมาแล้วพี่เฟมอยู่ไหนพี่เฟม
โห ด้วยเร็วนี่
พี่เฟมอยู่ไหนพี่เฟมมาดิพี่เฟมพี่เฟมคลิกขวาคลิกขวา
มาดิมาดิ โอ้ โอ้ย อ่า ดูดิทุกคนไอ้เบสมันปล่อยเราตายอ่ะ เบสมันปล่อยเราตายทุกคน
ดูดิผมก็ห้ามพี่แล้วว่าอย่าไปยุ่งกับมันคาเค้นนะมันเป็นถึงระดับบอสพี่เฟม
ลองลองไปตีมันดิ
ผมเตือนพี่แล้วผมเตือนพี่แล้วว่าอย่าไปยุ่งกับมันคาเค้นนะ
มึงบอกว่าลองลองไปตีมันดูดิ
เคยฟังอะไรกันบ้างไหม เคยฟังกันบ้างไหม
มึงมารับกูเลยนะกูจะไปเอาของ
โอ้โธ่ไม่เคยฟังอะไรเราบอกแล้วว่าพี่คาเค้นมันโหดเกินไปพี่พี่อย่านะพี่อย่านะดูดิ
มึงมารับกู
ไม่ฟังเราเลยทุกคนไม่ฟังเราเลยเนี่ย
ทุกคนมันหลอกเราไปตาย
หลอกไม่ได้หลอกไปตาย
เราไปฟันมันดูดิมึงพูดอย่างนี้อ่ะดูดิแล้วก็ไปใกล้ๆ
คือเมื่อกี้อ่ะผมพยายามขับเรือกลับไปแล้วแล้วพี่ไม่หันหลังมาพี่มัวแต่ว่ายหนีอ่ะ
พี่ไม่ได้ว่ายหนีพี่จะไปขึ้นเกาะแล้วให้เวฟวิ่งมาแบบไปรับพี่ไง
ขึ้นมา โธ่ ไม่ได้เรื่องเลยดูดิแก้ผ้าแก้ผ่อนมาโชว์กูทำไมวะเนี่ยทุกคนดูดิ
กูตาย
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
กูตาย คือมันมันไม่มันทำอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วพี่ลอยขึ้นไปข้างบนโคตรสูงอ่ะ
เอ้าพี่อยู่บนฟ้าเหรอ
ใช่พี่ตายบนฟ้าด้วย
บ้าพี่ไม่ได้ตายบนฟ้าพี่ตายในน้ำ
มันตายบนฟ้าจริงๆพี่ลอยขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ตายเลย
ไม่พี่ตายตรงพื้นตรงน้ำพี่
ไปดูจอพี่
เออ ดูจอผมนี่ผมเห็นพี่ตายต่อหน้าต่อตาคือผมขับเรืออยู่ข้างหลังพี่พี่แค่หันหลังมาแล้วคลิกขวาผมก็พาพี่หนีแล้วอ่ะ
เฮ้ย
แต่พี่อ่ะไม่
เฮ้ย พี่ขึ้นฝั่งไงพี่ขึ้นฝั่ง
โอ้โหดูดิแล้วก็มาหาว่าเราไม่ช่วยทุกคนเราไปขี่จี้อยู่ข้างหลังไม่ไม่สนใจกูเลย ไอ้ชิบหาย
พี่จะหนีคาเค้นที่บอกนั่นเฝ้าของอ่ะ
เออพี่
เอา
กล้าไปเอาเปล่ามันไม่ทำร้ายเราหรอก
มันไม่กัดหรอกมั้งถ้าเรามันถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันอ่ะ
เออมันไม่มันไม่กัดหรอกมันมันนี่ พี่ ลงลงไปเอาเลยลงไปเอาลงไปเอาลงไปเอา เออถ้าพี่ถ้าพี่ไม่ตีมันมันก็ไม่พี่ฉลามพี่แฟมฉลาม
นี่สวัสดีครับ ฉลามเหรออ๋อฉลามกัดมันดูดิ
ไม่ผมกลัวฉลามไม่ได้กัดมันอะเด็ ผมกลัวอ๋อฉลามกัดมันว่ะ
ไป ฉลามกัดมัน
เฮ้ย ฉลามกัดขา
อ้าวเอาแล้วได้พวก
เอาเอา item ก่อนไหมเอา item ก่อนนะเอาฉลามขึ้นฝั่งไปแล้วว่ะ
เออ item อยู่ไหน
อ๋อฉลาม
item อยู่ไหนโอเค
นี่ item อยู่ในน้ำนี่ไง เร็ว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 เก็บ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 ก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเราจะเราจะออกไปจากที่นี่แล้วพี่เฟม
มันเยอะขนาด ใจเย็นใจเย็น มันจะกัดพี่ไหมเข้าไปใกล้อ่ะ
เร็วเร็วตัวมันเลยเลย
โอ้ โอ้
เร็วพี่เวฟพี่เวฟขึ้นมา
เฮ้ย ไม่ได้หรอกฆ่าพี่เวฟมันฆ่าพี่เราต้องล้างแค้นแค้นที่ต้องชำระ
ล้างแค้นเลย
เออ
กูถอยกันกูถอยกัน เฮ้ยสู้ๆพี่เฟรมสู้ๆพี่สู้ๆสู้ๆพี่เออนั่นแหละฆ่ามันเอายิงไม่เข้าเลย
เอาล่ะ ไกลเกิน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ดูดิเห็นไหมเนี่ยดูดิเลือดดูเลือดดูเลือด
เฮ้ยรถว่ะรถว่ะเฮ้ยเอาว่ะมึงโดนพี่กูแน่ มึงโดนพี่กูแน่
เออมึงอะไรฮะอะไร
โอ้ยโอ้ยไอปลาหมึกเมื่อวันซื้อมึงโดนพี่กูแน่เออนั่นแหละเอามันเอา
อะไร เฮ้ยดูดิดูดิโอ๊ยโอ๊ย
เอาเอาฉลามพี่ฉลามฉลามฉลามเออเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไอ้ไม่ช่วยหน่อยเหรอไม่ช่วยหน่อยเหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละซัดมันซัดมันพี่ซัดมันเฮ้ยยิงฟรีฟรีพี่ฟรีฟรีฟรี
ไม่ช่วยเหรอ ไม่ช่วยหน่อยเหรอ เดี๋ยวฟรีอยู่เดี๋ยวฟรีอยู่
ฟรีฟรีพี่ฟรีฟรี
ทำไมมันยิงไม่โดนวะ
นี่เนี่ย อืมมันมีความสามารถเองเปล่า
เฮ้ยโดนโดนปะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยมึงจะดันกูทำไมตกใจหมด
<laughs> ไม่ได้ดันเลยผมกลัวซอมบี้เนี่ย
โอ้ เออใช่
ผมกลัวซอมบี้เนี่ยหวัดกลัวมากเลย เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยมันยิงไม่โดนวะ
เอาดิเอาเอาเอาไม่ให้ตายเอาไม่ให้ตายอ่ะ
เฮ้ยอ๋อเรายิงหนวดก่อนนี่ยิงหนวดยิงหนวด้
โอ ซัดใส่หนวดก่อน
ใช่แล้วฆ่าหนวดก่อน
เฮ้ยได้หนวดหายไปที่หนวดแล้ว
นี่ไงหนวด
สวยสวยพี่สวย เออได้ยิงหนวดยิง
ไม่ช่วยยิงเลยไม่ช่วยยิงเลยเหรอ
ไม่มีปืนเราได้แต่ให้กำลังใจนี่แหละ
โอ้เป็นพี่พี่ลงไปฟันแล้วจริงๆนะจริง
<laughs> ไม่เอาเอาปืนมาให้กูมาเดี๋ยวกูยิงให้ เอาปืนมาเลย
ๆมันเล็งพี่อยู่เห็นไหมเนี่ยมันเล็งพี่อยู่
เฮ้ย คิดไปเองเอาปืนมาให้ผมมาแล้วพี่ลงไปฟันไป
จริง <chuckles> เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อหนวดท้าย
เอ๊ะ หนวดขาดหมดแล้วว่ะเฮ้ยยังว่ะยัง
หนวดยัง ท้ายท้าย
ยังยังเออยังยังยัง
เฮ้ยมึงอย่าหลบดิหนวดอ่ะมึงอย่าหลบดิ
เฮ้ยเฮ้ยผมตีไม่โดนผมตีไม่โดน
นี่ เอ
เฮ้ยผมตีไม่โดนอ่ะผมตีหนวดผมไม่โดนอ่ะเฮ้ยขาดแล้ว
เฮ้ยยิง เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ไม่เห็นเข้าเลย
เอา
มันต้องยิงเข้ารูตรงๆป่ะ
รู้รู้เลยรู้ตูดไปเลยเหรอ
มานี่ดิขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่เนี่ยเนี่ยยิงเข้ารูยิงเข้ารูดูดิ
ไหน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  โอเคโอเค ไม่ได้ว่ะต้องหัวหรือเปล่า
หัวหัวข้างล่างเออ พี่
เออต้องหัวหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ลง
โดดลงมาดิโดดลงมาดิ
เฮ้ยนี่หัวหัว
เฮ้ยได้ได้แล้วได้แล้วเออนั่นแหละนั่นแหละ
หัวหัวว่ะหัวว่ะ
หัวเหรอหัวโอเค
เอ๊
มามา
เป็นพี่พี่ลงไปฟันหัวมาแล้วจริง
กูกูอยากจะรู้เหมือนกันว่ามึงจะ drop อะไรไอ้ปลาหมึกยักษ์
เออเมื่อกี้ฆ่ากูกันเหรอมึงตาย
เออใช่มึงทำร้ายพี่ชายกูเหรอสู้สู้สู้
อาจขนาดนี้เหรอไอ้เวฟลูกกระสุนหมดว่ะ
เออเออนั่นแหละพี่สุดยอดสุดยอด
เวฟลูกกระสุนหมดแล้วว่ะ เฮ้ยลูกกระสุนจะหมดแล้วอ่ะ
เอ้ย
ต้องช่วยพี่หญิงแล้วต้องช่วยพี่ฟันแล้วจริงๆมันทำอะไรไม่ได้หรอกหนวดมันพังไปแล้ว มันทำอะไรเวฟไม่ได้หรอกเชื่อพี่ เออแล้วฉลามก็กัดมาด้วยเออ
ตายแล้วบอกผมด้วยนะพี่นะแล้วผมกลับมารับ
เฮ้ย
ไอ้แฟมพี่แฟมพี่ oh no no oh shit
อะไรอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นว่าไปช่วยพี่อ่ะไปช่วยพี่อ่ะ
พี่แฟม ไม่เหลือเหลือเราพี่แฟมเหลือเรา
อะไรขึ้นอ่ะ อุ้มมาด้วยอุ้มมาด้วย
เหลือเราไปต่อไม่ได้ เรือเราไปต่อไม่ได้พี่แฟม
ไม่นะเรือพัง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเรือเราไปต่อโอ้สภาพโอ้ไม่นะเรือลูกพ่อ
เออ เฮ้ยดูดิดูดิดูดิพี่เป็นลูกน้องเห็นไหมเนี่ย
เลยวะเลย
นี่มันกัดกันใหญ่เลยเนี่ย
ไม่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 ก่อนที่มึงจะดูเราดูสภาพเรือเราดิพี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแค่มันกัดพี่
ดูเรือเราดิพี่เวฟดูเรือเราดิ
ไอ้เหี้ย
มันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะมันพังแล้วอ่ะ
<chuckles> ทำไมโดนอย่างนั้นอะ ไม่ได้ ต้องเรือกลับบ้านแล้วเนี่ยมันเป็นไรมันโดนอะไรอ่ะ
เออพี่เออเออพี่คิดว่ามันโดนอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเกลตัน ว่าแน่ๆเดี๋ยวนะ
เห็นไหมรู้ดีด้วยทุกคน โอ้ยเรือพังเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
จุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บ
มาอย่างหงกลับอย่างหมานี่ก็ไม่เอานะเดี๋ยวนะคาบก่อนคาบก่อน
ปุ๊บปุ๊บ
แล้วเรือมันซ่อมได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเวฟมันมันเล็งพี่อะเวฟไปยิงมันดิ เออไปฟันมันไปฟันมันเล็งพี่อยู่นี่ไง
เออตายแล้วตายแล้ว
แบบอะไรอะแค่
เฮ้ยเก็บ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 ครับเก็บเก็บ เก็บเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ โอ้ไม่เอาตัวอะไรก็ไม่รู้โอ้
อ๋อมันคือปิงทะเล
โถ่เอ้ยไหนดูดิดูดิดูดิ ได้อะไรได้อะไรอะ
โอ้ย โอ้ยฉลามกัดโอ้ยเกือบตาย
นี่ผมได้โล่มาว่ะ
เอ๊เป็นโล่อะไรวะโอเค
อุ้ยโอ้พี่เฟรม ดูถือ
ทำไม
ถือเลยถืออีกมือหนึ่งอะถือ
อู้หนืดหนืดแย่ๆ
คำถามเราเราจะกลับ
โอ้มันหนืดขนาดเนี้ย
เราจะกลับเอางี้เอางี้เอางี้ เอาพี่ พี่เฟรม
โอ้ โล่บวกพลังชีวิตสูงสุดสิบเจ็ด
ใช่ใช่ไงยอดเลย
คนแทงคนหนึ่งว่ะ
พี่มาแบกเรือ
ได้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 ไปเลยไปเลย
แบกเรือ
ขอเพิ่มเลือดก่อน ไปขอเพิ่มเลือดแป๊บ
แบก แบก
ยังอะไรจะตายเอามึงแบกเองเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่พี่พี่แบกเลยพี่แบกพี่แบก
ได้ได้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมแบกให้เดี๋ยวผมแบกให้
เอายังไงกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวผมแบกให้เดี๋ยวผมแบกแบกให้ไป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 
มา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 
กลับบ้านกลับบ้านไปแล้ว
ไปเลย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 
ไปไปไปเออ let's go ยูฮู
ยอดยอด ไปเลยครับทุกคนนี่เราจะกลับบ้านแล้ว
เออเออ เออไกลกว่า
แล้ว skeleton มันอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ฝั่งขวาพี่มันอยู่ฝั่งขวา เลี่ยงเลี่ยงหน่อยเลี่ยงเลี่ยงหน่อย
โอเคโอเคเราเราจะไม่ใกล้เราจะไม่ใกล้นี่
มันยิงเป็นกิโลเลยเอามันหายไปแล้ว
เฮ้ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหมันแค่พี่มามันไม่ได้กลัวไง
ตอนแรกตอนแรกมันอยู่บนเกาะบนเกาะขาวๆอ่ะฝั่งขวา
กลัวจนขาสั่นอ่ะจริง
เดี๋ยวนะ คือแบบตอนแรกมันอยู่ตรงเนี้ยตรงขวามือเรานี่แหละ
ๆโอ้ยคิดไปเองเราคิดไปเอง
โอ้ยิงกูมาซะแบบเรือกูจุนเลย ว่าเอ้ยแล้วเราเราจะซ่อมเรือเราไงอ่ะ
คิดไปเองเราอ่ะ เออเอาใช้ค้อนใช้ค้อนได้ใช้ค้อนได้
เอาจีคอนทุบอ่ะนะ
ใช่แต่เราต้องสร้างอันนั้นก่อนสร้างเครื่องที่มันเอาเอาวางอ่ะ
อ๋อเครื่องวางโอเคโอเค
ใช่แต่สร้างไม่ยากหรอกมั้ง เอ
ไม่นะเรือลูกพ่อ
อ เออ
พ่อจะพยายามเอาหนู
เรือโง่ๆ
เอาไว้อย่างนี้แหละหนูจะไม่มีทางตายเด็ดขาด
เออ เออ เออ
โอ้โห
เราต้องซ่อมไปได้ทุกคนถ้าเราไม่ซ่อมนี่เราจะเสียทรัพยากรฟรี
ไม่คือธนูมึงก็ยิงแรงเกิน skeleton หรือว่าเอ้ยไปไปเร็วๆดิคือไปเร็วๆดิ
เออ อย่างเอ๊ะรีบพายอยู่เนี่ย
ไปช้าทุกคน
โนไม่ใช่
อย่าอย่าพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้อ้อมซ้ายไปอ้อมซ้ายไปอันนี้
โอเคเลยซิกแซกซิกแซกหน่อย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เอ้า
นี่โอ้ยปลาชน
อย่าอืดดิอย่าอืดดิอย่าอืดดิ
ปลามันชนปลามันชน
อืมข้ออ้างอะใช้ปาล์มข้อโอ๊ย
เออ
มันโดนกูด้วยเนี่ย
อะไร ใช่หรือเปล่า
พี่พี่มันมีมันมีตัวปลาหอกมันมีตัวไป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 
กูบอกแล้วมันไม่ได้กูไม่ได้ยิงกูแค่ยิงนกเฉย
มันโดนผมด้วยแต่สุดมันทะลุ
ๆใช่ <chuckles>
เออไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็เอากูไปใกล้ creeper แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกวนตีนแหละ
อะไร creeper อยู่ไหน
ไปดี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 เนี่ยเนี่ยเออมีเรืออีกลำเหรอมีเรือใครเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเรือ
เรือใครก็ไม่รู้น่าจะมีคนตายอยู่แถวนั้น
มันมันมีเรืออีกลำไปโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเรือ
เรือนี้มันเยอะใช้ได้เลยนี่หว่าดูดิ
เออไอตัวนี้มันอันตรายพี่อย่าไปอย่าไปยุ่งกับมันเลย
ไปอยู่ไปอยู่
แล้วมันแล้วมันได้อย่างอื่นไหมคาเคนน่ะ
มันได้อะไรก็ไม่รู้มันคล้ายๆไอ้มันได้หมึกมาว่ะสิบสี่อัน
หมึกดำเฉยๆนะ
ใช่แล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เป็นคล้ายๆเกล็ดปลาแล้วก็ปลานิโม่
โอ้โหของกระเบิกกันเลิกจริงๆเลย
เอออาจจะเป็นของที่ดีก็ได้มันเป็นสูตรของมัน
เอาไปคราฟยังจำมานะ
ใช่เดี๋ยวยังไม่ได้พิมพ์เลยว่ามันคืออะไร
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปคราฟนี่หน่อยทุกคนเราไปคราฟเครื่องบินเนี่ยเอาเครื่องบินเอาไว้แบบไปฟาร์มเขาเรียกว่า
ใช่
เอ่อเอ้ยเดี๋ยวนะ
โอเคโอเคขึ้นมาขึ้นมาฮะ
เรายังไม่มีสีเขียวเลยนะพี่
เอาสีเขียวทำไม
เอาก็ผมจะคราฟเครื่องบินสีเขียวให้พี่ไง
โอ้สีเขียวเหรอไม่มี
เออบ้านเราเรายังไม่เคยเจอทะเลทรายเลยวะ
เอาสีอื่นไปก่อนนะ เอาสีอื่นไปก่อนเนาะ <chuckles>
เออได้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 เดี๋ยว <laughs> มันกลัวไม่มีขับว่ะทุกคน
โอเค
นี่ทุกคนเราต้องเอ้ยพี่ฝากคืนชีพเรือผมด้วยนะเรือเรือผมป่วยโอเคไหมทุกคน
อาเอ เค
เรามาครับไอ้นี่กันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
มันเผาได้อย่างเดียวมันทำอะไรไม่ได้เลยว่ะอันเนี้ย
ใช่มันคือของกากเออ
เออน่าจะเผาลองเผาดูดิ
อืมกี่เบงมา
จริงๆจริงๆลองเผาลอง
นี่มาครับทุกคนแล้วก็นี่มาหนึ่งเครื่อง แล้วก็ครับนี่มาอีกแล้วก็ อีกหนึ่งเครื่องโอเค
เผาไปเลยโอเค
แล้วก็ใช้เป็นหินเรียบใช่ไหม
ก็ ทำไปหมดแล้วกัน
หินเรียบ พอปะเนี่ยโอ้ยพออยู่ หินเรียบมาทำเครื่องอันนี้ปุ๊บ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 เอาเราเราเป็นเครื่องอะไรเอาเป็นแบบเหล็กพอไหมเหล็กพอไหม
โอเค เออเครื่องเหล็กก็ดีนะมันไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องเร็วอะไรมาก
เครื่องบินนะนะ
เออไม่ต้องเร็วมากหรอกมั้ง
เดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดทีหลังก็ได้มั้ง
ใช่ๆ
เออถ้าเกิดว่ามันช้าเกินไปเดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดทีหลังก็ได้ทุกคน
รอเรามีตังค์ก่อน
อืมเราตอนนี้ตอนนี้เรา
<chuckles> รอเรามีของก่อน
เราเป็นพวกพวกยาจกอยู่ทุกคน
<chuckles> ใช่ทุกคนนะค่อยๆค่อยไป
โอเค แล้วก็ต้องใช้แผ่นอันนี้นะครับผมซึ่งเราต้องใช้คอนกรีตสีขาวเหรอ คอนกรีตสีขาวคอนกรีตสีขาว อยู่ใส่มาคอนกรีตสีขาวอ่ะ
พี่ โอเคแล้วก็ลูกกระสุนมาเพิ่ม
บ้า บ้านเรามันไม่มีคอนกรีตสีขาวมันเป็นไปได้ไง
เออไม่ได้ทำแต่คอนกรีตสีเทาอ่อนน่ะ
ไม่ผมจำได้ว่าผมทำไปแล้วคอนกรีตสีขาวอ่ะ
อ๋ออยู่นู่นเปล่าอยู่ไอ้เรือไงเอ้ยไม่ใช่อยู่เรืออยู่ปั๊มเปล่าอยู่ปั๊มปั๊มเรือเรือ
เรือ นี่นี่กำลังมาดูเรามาดูเรามาดู เดี๋ยวดูดิคอน
ทำเครื่องนั้นก่อนไหมเครื่องซ่อม
มีมีอยู่มีอยู่คอนกรีตสีขาวมีอยู่นี่นิดเดียว
พี่เสนอขอทำเครื่องซ่อมก่อนไม่ได้เหรอ
เอาก็ทำไปดิ
เครื่องซ่อมเออว่ะเดี๋ยวๆๆเครื่องซ่อมใช้ไงวะ
มันเดือดร้อนอะไรกับกูเนี่ย
ไม่กูอยากให้มึงทำให้ไงนึกว่ามึงจะทำ
เออ อะไรครับอะไรครับเนี่ยไม่ไม่คิดช่วยกูเลยทุกคนดูดิเอ้ยเอ้ยให้กูทำให้กูคาบผมเพิ่งรู้เนี่ยมันคาบยากนะพี่
เออ เออ ใช่
เออคุณเฟรมครับ
เฮ้ยไม่ยากใช้มอเตอร์เฉยมอเตอร์เล็ก
เออคุณเฟรมครับ ไม่ทราบว่าบ้านเรามันไม่มีโครงกระดูกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีเลยเลย
เราเราไม่มีกระดูกแม้แต่ก้อนเดียวให้ผมได้เอามาทำสีขาวเนี่ยเลยครับ
ไม่มีเลย มันน่าจะมีอยู่มั้ง
โอ้พระเจ้า มี
เนี่ยอยู่นี่มีสีขาวเนี่ยสีย้อมสีขาว
เฮ้ย ไหนครับ
ใช่เอาไปสามอัน
ผมครับผมครับสามพันโอ้พระเจ้าเยอะไปปะครับเนี่ยจะใช้ยังไงหมด
มีสามอันสุดท้าย เอาเปล่าจะเอาเปล่า เฮ้ยนี่แหละ
แบมยี่สิบสี่ก้อนว่ะ
โอ้โหเอาไปใช้หมดนะไม่หมดไม่ต้องกลับมา
โอเคครับจัดไปยี่สิบสี่ก้อนโอ้ยพอเหลือๆทุกคนไป
เออ เหลือเหลือ
เราจะมาทำคอนกรีตคือมันก็มีเด็กให้ผมทำ
เฮ้ยไม้โอ๊กอะไม้โอ๊กมาขอหน่อย
อ่าไม่ อยู่ในบ้านอะหาเอาผมเก็บไว้ในบ้านอะ
โอเคจะละจะละ
เลอะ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 เดี๋ยวผมจะต้องทำรถเด็กกระโปรงให้เด็กมันด้วยนะเด็กมันขอ
ก็ คอนกรีตสีแดงงั้นหรือ
เดี๋ยวจะมาหาแบบพี่เวฟครับครับครับรถกระโปรงให้ผมหน่อย
อ๋อรถเด็กกระโปรงสามล้อนะ
เออมันอยากให้เราคราฟสามร้อยกูไม่รู้กูกู
นี่
คือไอ้สามร้อยอยากคราฟนะแต่มึงรู้ว่ามันติดอยู่อย่างไร
เป็นไร
มันติดอยู่ตรงที่ว่าไอ้เนี่ยมันคราฟยากล้อ
เออใช่ทุกคนมันขับยากนะเว้ย
อืมล้อรถอะมันคราฟยากเว้ยมันน่าคันตรงไอ้ล้อรถนี่แหละ
มันเปลือง โอเคแล้วเราก็ขับค้อนอีกอันหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูจะวางยังไงดีวะให้มัน
คอนกรีตสีเทา
อ่าทุกวิวได้โอ้โห easy bro
เทาสีเทา
อ่าคุณจะเอาเครื่องบินสีอะไรครับคุณฟรีแฟม
เออสีเขียวอ่อน
มันไม่มีมันก็จะคำว่ามันไม่มีไหมพี่
งั้นเอาสีเขียวเข้มไป
กี่เออเนี่ยค่อยโล่งหน่อยทุยมันไม่มีเรายังไม่มีกระบองเพชร
เอองั้นเอา สีสีส้มไปสีส้ม
เดี๋ยวกูค้าไปเองก็แล้วกันนะมึงจะขี่อะไรก็เรื่องของมึงมึงไม่มีขี่เลยมึงนะ
<chuckles> เอาก็สีส้มมันหาง่ายนะเว้ย
เอาสีแบบสีโง่ๆอ่ะสีโง่ๆได้ป่ะ
เออสีอาสีสีแดงไปสีแดง สุดละ
สีแดงผมจองแล้วดิ
โอ้ดู <chuckles> ดูดิ
เฮ้ยไม่ผมเดี๋ยวผมจองสีน้ำเงินก็ได้ผมจองสีน้ำเงินก็ได้
เออ โอเค ได้ได้ได้สีม่วงกับสีม่วง
หาสีแดงเขาก่อนทุกคนสีแดง
โอเคเราซ่อมอันนี้เรียบร้อยแล้วทุกคนนะนี่ ซ่อมไอ้บานาน่าบูท
สีแดงไม่มีเอาสี
โอเคแล้วก็ <chuckles> มีอะไรบ้างอะกูขอแค่นี้มีอะไรบ้างให้กูเถอะ
ผมไม่รู้เหมือนกันมันมีหาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาให้เลยเดี๋ยวผมขี่เครื่องบินไปหาให้เลย
เออต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้
เออไม่ต้องห่วงขี่เครื่องบินไปหาพี่เลย
แม่ เออแต่จะว่าไปเรายังไม่เจอทะเลทรายเลยใช่ไหม
ทะเลทรายเออใช่เวอร์ซีรีส์นี้ยังไม่เจอทะเลทรายเลย
ใช่โอ้โหยากว่ะ
มาเดินครับกัน แล้วก็อ่ะมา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 นี่มานี่มานี่มานี่
แน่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 
เออจะมาเปิดโอ้โหวางเลยทุเรศมากเลยทุกคนนี่ครับเปิดได้หน่อยครับเปิดได้หน่อยครับเปิดได้หน่อยครับ
เอ อเดี๋ยวเรามีอยู่เรามีอยู่
ผัวผัวเลยผัว
ปะนี่โอเคสีน้ำเงินว่ะ
เย้ ยไปเติมน้ำมันกันครับเราต้องเอ้ยไอเรือไม่เอามาเติมน้ำมันกันเหรอ
โอเคเออ เอาเรือโอ้ยเรือเหลือเยอะนะน้ำมัน
อ๋อ โอเคครับโอเคครับ
เกือบเต็มอ่ะจริง
เอาเอาสีอะไรนะเอาสีอะไรสรุป
ๆเออสีสีแดงสีแดง
เอาสีแดงนะสีแดงแล้วถ้าสีแดงมันไม่มี
มันมีเชื่อดิมันมี
เออมันมี
มันมีอยู่แล้วแหละดูดิมันต้องมีแหละเพราะว่าตรงนี้สีแดงมันเกิดเยอะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับมีก็มี
สีอ่านี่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  สีเหลือง
เอาอะไร
สีเหลือง
อะไร
สีเหลือง
เฮ้ยเอาสีแดงเอาสีแดงเอาสีส้มไปเราไปหาให้
โอเคสีส้มมันใช้อะไรบ้างวะ
เฮ้ยเอาแล้ววะเอาแล้ววะ
สีแดงกับสีขาวเหรอ
เอาแล้วแอนโอ้ยเก
เย้ไปแล้วว่ะทุกคนไปแล้วว่ะ
นะ
เย้เหินไปแล้วว่ะ
ผมบินได้แล้ว
ยอดเลยทุกคน
ผมบินได้แล้วทุกคนตอนนี้เอ่อมีเมฆเมฆแบบทุยเมฆหนามากเลยนะทุกคนนะโอ้เจ้า
เออ เออ โอ้ยเก้ระวังพายุนะระวังพายุนะ <chuckles>
ผมบินได้แล้วทุกคนแม่ครับผมบินได้แล้ว
ดีใจอะไรขนาดนั้น
เออเออเออเอ้ยพี่เฟรมไปดูไปดูได้ว่าไอ้รถกระโปรงมันใช้สีอะไรในการในการทำบ้างวะ
ได้ได้เดี๋ยวดูให้ น่าจะเหลืองกับแดงไหมถ้าจำไม่ผิด
เหลืองเหลืองแดงน้ำเงินปะดูดิดูดิ
เออน่าจะเป็นเดี๋ยวดูดูก่อน
เออเอาจอดจอดจอด
เออเหลืองแดงน้ำเงินใช่เหลืองแดงน้ำเงิน
จอดจอดเอียกเอาสีเหลืองก่อนเอาสีเหลืองก่อนเอาสีเหลืองก่อน
เออจอดมาจอดมา
โอเคเก็บเก็บฮะเราเราเราเน้นเอาสีกับบ้านเราเน้นเอาสีกับบ้าน สีกับบ้านอ่า นี่มา สิบเอ็ดอัน
โอเคโอเคเดี๋ยวเรา
สิบสองโอเค เรียบร้อย เป็นแดงว่าแดงแดงเอ้ยเดี๋ยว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 เหมือนจะเจอสีน้ำเงินด้วยว่ะ ปล้น
เอ
กูปล้นเนี่ยกูปล้นได้หมดเลยกูต้องการหลายสีเลย
เอนี่ ก็
โอเคสีแดงพี่เฟรมเอาสีสีส้มเนาะสีส้ม
สีดำสีดำ ใช่เอาสีส้มสีส้ม
สีส้มนะทุกคน
สีส้มอ่ะสีส้ม
สีส้มนะสีส้ม
ส้มเออใช่
เดี๋ยวนี้เราเราเราบินหาเลยทุกคนตอนนี้เรามีเครื่องบินแล้วเราแบบ
เย้เอาจริงว่ะ
ไปไหนก็ได้ครับไปไหนก็ได้ครับ
เย้ไปไหนกันได้เลยว่ะ
เออไปไหนก็ได้ครับโอ้ก็แรงอ่ะก็แรงอ่ะ
เออเครื่องบรรแรงเครื่องบรรแรง
เอาเอาไปขี่ในนรกได้ไหม
เกิน เอาไปขี่ทำไมในนรก
<laughs> เฮ้ยแต่ในอนาคตเราจะทำโกคาร์ทไปในนรกไหม
ใช่ใช่ทำตรงโกคาร์ทเอาไว้แบบวิ่งไปนั่นไปนี่ไง
เอออยากจะทำโกคาร์ทวิ่งไปนรกเหมือนกันนะเพราะว่าเราเราจะได้แบบว่าไปประตูนรกมันมันจะได้ไปแบบปลอดภัยยิ่งขึ้นเราจะทำถนนด้วยทุกคน
ใช่ทุกคน
เอ
เออได้แหละเราจะได้แบบแว้นๆไปเลยทุกคนแล้วก็ตรงนั้นด้วยตรงไอ้ที่เราไปเวลอ่ะ
น เออใช่ใช่ตรงที่เราไปเวลเราควรที่จะมีรถ
ใช่ เออแล้วมีรถสักคันหนึ่งใช่
รถคอยบริการ ซึ่งจะต้องเป็นรถที่แบบเพชรเลยแหละ
เร็วแรงอ่ะจริงๆเร็วแรงเลยอะ
อืมต้องเร็วแรงแซงเราไอ้พี่เฟรม มีข่าวร้ายว่ะ
วะ
ไม่เจอสีส้มเลยพี่
สีส้มก็เอาสีแดงสีขาวมาผสมกันไง
โอ้
โอ้โห
เออว่ะทำไมกูคิดไม่ได้วะ
เนี่ยความฉลาดมันต่างกัน
<laughs> โอ้กูก็ตีถีบหน้ากูยังไม่โกรธเท่าเนี้ย
<chuckles>
โอ้มันหยาบเรามากเลยว่ะทุกคน
<chuckles>
เอออันนี้
อะไรครับอะไรครับ
เออสีแดงนะสีแดงกับสีขาวใช่ไหม
ใช่
อันนี้นี่ผมผมได้สีส้มไหมผมได้เออเอาสีขาวกลับบ้านหน่อยดีกว่า
เสียแล้ว แล้วก็
บ้านของกูขาดแคลนสีขาวมากเลยทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี
อย่าว่าแต่ขาดแคลนสีขาวเลย
่ครับเลย
ขาดแคลนทุกสี <chuckles>
เออบ้านเราอู้มันจนสีมากเลยบ้านเราอะ
เออ ต้องสะสมสีแล้วเนี่ย
ไปครับไปครับไปครับก็บิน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 กันแล้วบินกันแล้วโอ้โห
โอเค
มัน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 ทำความเร็วได้ดีมากเลยนะพี่
เย้ย ใช่เปล่า
เออจริงๆมันทำความเร็วได้ดีมากเลยมันทำความเร็วได้ประมาณ ยี่สิบหก
ใช่ไหม โอ้โฮ
บล็อกต่อชั่วโมงอะ
เค
เป็นไงเป็นไงความเร็ว
ชต่อชั่วโมง
ความเร็ว
ยี่สิบหก บล็อก <chuckles>
ยี่สิบ
กูวิ่งยังเร็วกว่าเลย
ไม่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 
<chuckles>
ไม่มันมันคือความเร็วอะไรไม่รู้อ่ะ
กูวิ่งยังเร็วกว่าเลยเนี่ย <chuckles>
B B P S อ่ะ
อ๋อ
บี พี เอส
ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงเออได้ประมาณนั้นก็ได้มั้ง
เออ
น่าจะอาจจะประมาณนั้นก็ได้ยี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่
บี พีเอส
นี่แหละ ๆ เร็ว เร็วเร็วจริง
คี
เร็วจริง
ดูดิทุกคน ไบโอมนี้มันมีแบบใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะพี่เฟรม
อือ
ขอขอไปกลับบ้านหน่อยครับลง
เอ่อ ไปด้วยครับ ไปด้วยครับ เราสู้กับพายุอยู่ โอ๊ยออกไปดิ
พี่พี่พี่กลับบ้านด่วนๆเลยครับพี่กลับบ้านตอนนี้
เออ
เครื่องบินหน้าน้ำของเราค่อนข้างที่หลงทางอู้เจอแบบอู้พี่เฟรมไบโอมนี่ใหญ่มากไบโอมน้ำแข็งอ่ะ
สามร้อย แปด เค
อุ้ยค้างโอเค
ไม่เป็นไร ๆ ๆ
ตอนนี้เราเข้าสู่หน้าน้ำอ๋อโอเคเราบินเลยบ้านมานิดหน่อยนะทุกคนนะ
เฮ้ บินเลยบทุยบินเลยบ้านซะด้วย
เราไม่เราเราไม่ใช่เลยเลยกูยังไม่ถึงบ้านเลยทุกคนไปดูนะ
มานี่ มึงมานี่อืม
เนี่ยเราถึงบ้านแล้วพี่เฟรมมาเร็ว ลงจอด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 
ไหน ๆ ๆ ๆ
แวว
เย้ลงจอดโคตรหน้าพังเลย <chuckles>
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
เอาใบพัดลงก่อน
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาสีสีส้มนะสีส้มนะสีส้ม
เย้เอามาๆเร็ว ๆอยากอยากนั่งแล้วอยากนั่งแล้ว
สีส้ม
นั่งแล้ว
สีส้มสีส้มเดี๋ยวครับสีเอ้าเหล็กไม่พอเหล็กไม่พอ
สีส้มอะสีส้มต้องมาแล้วสีส้มต้องมาแล้ว
เอาเหล็กก่อนเอาเหล็กก่อน
พี่มาเอาพี่มาเอาพี่
เดี๋ยวเอาเหล็กมาเหล็กมาเอ
นี่ พร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
ออย่างนี้เลยดูวะ เหล็กมาเหล็กมา
เออ เฮ้ยทุกคนเราจะได้แล้วว่ะ
ใส่ใส่เครื่องยนต์นะใส่เครื่องยนต์ใส่เครื่องยนต์ใส่ เหล็กไม่พอครับเหล็กไม่พอ
นี่ ๆ อันกลาง กลางเลย กลางเลย
<laughs> เหล็กมันใช้เยอะอย่างวะโอเคแล้วก็สีส้มนะสีส้มสีส้ม
เออ เออ ร้อยแปดสิบอะ เค เฮ้ย ดี ๆ ๆ เตรียมรอเตรียมรอ
ดีครับดีครับเอาไปเลยครับเอาไปเลยครับครับไปเลยครับ
นี่ มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว
มา
เย้ โอเค
เออเอาไปไปครับครับจัดจัดเลยครับจัดเลยครับ
นึกว่าจะวางให้ ปั๊บ น
ดูครับดูครับเอ๋
ี่ โคตรเท่ โอ้โฮ รถ เครื่องบินใครวะเนี่ย โคตรเท่เลย สุดอะสุด
<laughs> โอ้ยเอ้ยเอาไปโยนทิ้งเลย
ๆ อะ เฮ้ย อย่าๆ
ไปไป
ๆ โอ้โฮ ทุกคนมันโยนเราเป็นขี้เลย <chuckles>
เฮ้ยมันสุดยอดจริงว่ะเฮ้ยดูครับดูครับ
เออ นี่ๆ โยนใส่เครื่องบิน
<laughs> มึงกวนตีนเหรอมึงกวนตีนเหรอมึงโยนมึงโยนอ่ะ
เฮ้ยอา เออ อ้าว อยู่ไหนอะ
ดูครับเอ๊ะอะไรครับกูขับได้คุณขับได้เปล่าคุณขับได้เหรอผมมีน้ำมันผมมีน้ำมัน
อ้าว นี่ อะไรครับ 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 นี่ โยน โยน <chuckles> อย่า <chuckles> อย่า อย่า
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยยอมแล้วยอมแล้ว
นะ
ยอมแล้วยอมแล้ว
ไม่ทุกคนเราจะ <chuckles> จะเติมน้ำมัน <chuckles>
<laughs> โอ้สุดยอดเลยว่ะเก้แบกเครื่องบินขี่เครื่องบินว่ะ
เย้เติมน้ำมันเต็มถังไปเลยไป
โอเคเดี๋ยวพี่เติมเต็มถังมันเยอะไป
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาเอาสักประมาณสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะให้มันลดเหลือแปดสิบแปดสิบห้าพอละ
มันไม่ลดอ่ะมันไม่ลดอ่ะมันมันเติมอยู่
มันมันเด้งสู้อ่ะมันเด้งสู้อ่ะเฮ้ยมันเด้งสู้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดูดิ เติมเติมเติมพอแล้วพอแล้วพอแล้วสองหมื่นแล้วสองหมื่นแล้วสองหมื่นแล้ว
เอ๊ะแล้วโอ้อย่างเยอะ
ไอ้
เค
ยู
ไปแล้วเว้ยโอ้โคตรช้าเลย
เฮ้ยไปแล้วว่ะเฮ้ยคนไปแล้วว่ะ
เอ๊ะไอ้กันล่ะไอ้กันล่ะไอ้กันล่ะ
เก้มีเครื่องบินค่ะ
เอ๊ลงลง
อ้าวทุกคนยังก็คลิปนี้ผมก็ไปแก้นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราน่าจะต้องไปหาไม้เพื่อมาสร้างนี่เลย
เออ ใช่ทุกคนแล้วก็เราก็ต้องทำรันเวย์ด้วย <chuckles>
ใช่เราจะทำรันเวย์เราทำหลายอย่างมากโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับเป็นไรเป็นไรเป็นไร
เออ <chuckles> กดชิปกดชิปกดชิปเพื่อลง
เมื่อกี้เมื่อกี้กูเห็นร่วงลงมาจากฟ้าเป็นไรเป็นไร
<chuckles>
เออเป็นเป็น
เดือพีชีพเดือพีชีพ
อ๋อไปเชียร์โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปสวัสดีครับไปแล้วฮะ
ไปไปเถอะไปเถอะไปบินเลยดีกว่า
เอ๊ะเอ๊ะบินด้วยเดี๋ยวบินด้วยเอ๊ะเครื่องบินมันแรงเครื่องบินมันแรง
ครับเลยครับ